สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะมา สรุป หลังหวยรัฐบาลไทยออกแล้วค่ะผู้ชมเป็นจังไดแนวค่ะเนาะในมื้อนี้ผู้ใดได้โชคได้มาแน่นะคะ เลขของช่องเฮาแตกรั่วเขารั่วๆอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับช่องเฮานะคะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานะคะสำหรับหวยรัฐบาลไทยกะคงจะได้โชคได้มันรับทรัพย์กันไปเต็มๆนะคะท่านผู้ชม เลขของช่องเฮานะคะหวยรัฐบาลไทยงวดนี้กะบ่ได้ลงให้หลายคลิปเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็มาเต็มๆเขาจังๆเขารั่วๆคือเก่านะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้รับทรัพย์เต็มๆแล้วสำหรับเลขรัฐบาลลาวนะคะ มื้อนี้ หวยรัฐบาลไทยกะแตกต่อเนื่องนะคุณผู้ชมปังสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชม เลขของช่องเฮานะคะ จะมาให้เบิ่งก่อนนะคุณผู้ชมสำหรับเลขที่เขาจังๆเป็นตัวเน้นเต็มๆเลยนะคะ คือของเซียนประโคนชัยนะคุณผู้ชมคลิปแรก เซียนฝันต่องวดแล้วเพิ่นก็ปล่อยออกมาให้เลยนะคุณผู้ชม เลขของเซียนที่เขาจังๆนะคะ คือเลขความฝันนะคุณผู้ชมเลขความฝันของเซียนเฮา เข้าตรงๆมาเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นไปที่ 44 เลยนะคะ เลขที่เพิ่นฝันว่าเห็นทะเบียนรถคนอยู่หม่องเฮ็ดงานนะคุณผู้ชมทะเบียนรถ244เขาเอทะเบียนเทิงเอเทิงฟ้อนเทิงแห่มานะคุณผู้ชม กะมาเต็มๆเพิ่นเน้นให้เทิงสองรอบเลยนะคะสำหรับเลข 44 ตัวนี้ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนประโคนชัยเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมากะยินดีนำหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เลขของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเน้นให้สองรอบแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เลข ของเซียนสมุทรสาครเนาะคุณผู้ชม ที่เพิ่นจัดให้เน้นให้เลยนะคุณผู้ชมในโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายเซียนสมุทรสาคร ฝันว่าโจรปล้นบ้านนะคะเพิ่นงัดบ้าน มาเต็มๆเลยนะคุณผู้ชมงัดออฟฟิศนะคะเพิ่นว่าบ้านเลขที่ 108/9 นะคะ เซียนสมุทรสาครเฮาจับคู่ให้นะคุณผู้ชม เลข89กับ08ตัวนี้นะคะเซียนเน้นไปฟันไปที่89ตัวเดียวเน้นๆเลยนะคุณผู้ชม กะมาจังๆเลยนะคะคุณผู้ชม ปังอีหลีนะคะมาตรงๆนะคะเป็นตัวเน้นเต็มๆต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับ เลขเซียนสมุทรสาครกะ แต่ก็รั่วถึงรัฐบาลลาวแล้วก็รัฐบาลไทยคือกันนะคะคุณผู้ชม ปังต่อเนื่องรับทรัพย์รั่วๆถึง หวยรายวันและก็เทิงหวย รัฐบาลไทยเฮานะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนสมุทรสาคร และก็เซียนประโคนชัยไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานนะคะ มื้อนี้ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อเข้าตัวเน้นเทิงสองอาจารย์เลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับ เลขท่านต่อไปนะคะ คือ ของเซียนว่าปีนะคะคุณผู้ชม เลขเซียนว่าปีเพิ่นกะ มา เขาออกกลับหัวนะคุณผู้ชมจะไม่ให้เบิ่งเลขเซียนว่าปีเฮานะคะ เซียนว่าปีปทุมเพิ่นฟันให้นะคะ68เลขก็ออก9889นะคุณผู้ชม สำหรับเซียนว่าปีงวดที่พางวดนี้นะคะ กะ ออกกลับหัวนะคุณผู้ชมสำหรับเลขจับคู่กะ หลุดไปนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดได้กลับหัวไว้ก็คงจะได้โชคได้มันคือเก่านะคะสำหรับเลขเซียนว่าปีปทุมเฮานะคะเพิ่นจัดให้นะคะ เลขความฝันเพิ่น คือ42นะคุณผู้ชมเลขไปออด44นะคะเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะคุณผู้ชมถ้าผู้ใดได้ เอาตัวเลขกับเซียน ไปเสี่ยงโชคนะคะ เล่นเป็นนะคะระหว่าง42กับ44ก็คงจะได้โชคได้มันคือเก่านะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขความฝันของเพิ่นนะคะ แล้วก็ของเลขอาจารย์ท่านต่อไปนะคะ คือเลขเซียน ชุมแพนะคะท่านผู้ชมหรือว่า พอปูนชุมแพเฮานะคะ งวดนี้เพิ่นจัดให้ เน้นล่างคือ44นะคะท่านผู้ชม44ตัวนี้กระโดดมาบนนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเล่น ไว้เทิงบนเทิงล่างก็คงจะได้โชคได้มานคือเก่านะคะสำหรับเลขพ่อปูนเฮา เพิ่นจัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะผู้ชมปังรัวๆอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับ เลขช่องแพรพารวยเฮานะคะท่านผู้ชม ปัง เทิงเซียนประโคนชัยเทิงเซียนสมุทรสาคร นะคะท่านผู้ชมแล้วก็เทิง พ่อปูนชุมแพนะคะงวดนี้ ช่องเฮาบ่ได้จัดให้หลายคลิปนะท่านผู้ชมจัดให้น้อยๆเน้นๆแต่ว่าเป็นคลิปคุณภาพนะคะเข้าเต็มๆมาเต็มๆเป็นตัวเน้น จังๆนะคะท่านผู้ชมปังอีหลีนะคะผู้ใดได้โชคได้มาหลายอยากแบ่งปันน้ำใจให้ กับเซียน ผู้ที่เพิ่นให้ตัวเลขนะคะ ก็ติดต่อผ่านเบอร์ช่องแพรพารวยเข้ามาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อทางช่องจะเป็นสื่อกลางให้เทิงเซียนแล้วก็ เทิง FC แฟนช่องนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้รับทรัพย์ไปเต็มๆนะคะ เดี๋ยวงวดหน้ามาลุ้นต่อนะคะท่านผู้ชม ว่าจะได้แนวทางตัวใดแบบใดใน หวยรัฐบาลไทยของช่องแพรพารวยเฮานะคะ จะจัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะท่านผู้ชม บ่ลงพร่ำเพรื่อนะคะลงเฉพาะ คลิปคุณภาพเน้นๆนะคะท่านผู้ชม เน้น คุณภาพแล้วก็ที่เดินดีเข้าดีนะคะสำหรับสูตรของอาจารย์ช่องเฮาเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางนะคะบ่ว่าจะเป็นหวยต่างประเทศหรือว่าหวยรัฐบาลไทยให้ FC แฟนช่องเฮากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขน้อยๆเน้นๆแล้วก็เป็นสูตรที่แม่นยำนะคะคุณผู้ชมบ่แม่นยำเฉพาะสูตรนะคะเลขความฝันก็แม่นยำบ่แพ้กันนะคะสำหรับเลขของอาจารย์ช่องเฮานะคะคุณผู้ชมในงวดใหม่จะเป็นงวดวันที่ 16 มกราคม 2566 นะคะ ทางช่องเฮาก็จะมาเสนอแนวทางดีๆให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ